วันนี้
อะไร
มากินข้าวกับมินนะคะมินกลับมาจากอเมริกา
เท่าไหร่
ที่ร้านมหาชัยซีฟู้ด
ถูกเยอะอะไรอ่ะ
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
น้องมิน
เอามานั่งคู่กันน้องเมฆน้องเมฆมา
นี่ ลูกมินไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันมาถ่ายตรงนี้ให้มันอยู่ที่อะไร
อุ้มอะไรไอ้ใช่ไม่อยากซื้ออะแม่ขอลูกใหม่
นี่เขาลงจากพัทยาสอง
ออกมาแต่เมื่อคืนพอดีเลย
ไม่ต้องมีแสง
ทำไมโดนยุงกัดเหรอ
แค่แบบน่าเกลียดตอนที่ดีแบบเขาเล่า
เด็กมันจะชอบเรามันเป็นเมื่อคืนแกไม่ต้องโวยวาย โวยวายอย่างเลย
แค่ไม่ต้องเอาอ๋อ
เอาบินจะอยู่
ผมว่าเป็ดอยากเจอมินทำไมเรายังไม่เจอเป็ดเลย
บ้ามา
เด็กแฝดอะ
นี่ด้วย
เหมือนกันเลยอ่ะเหมือนกันหมดเลย
น่าเบื่อตื่นมาแล้วแบบเหมือน
เด็กจะมองอึ้งในความรู้ เด็กจะทำแล้ว ออกมาเล่นสิโอ้ยอิ่มเลยอ่ะ
มันมาช้ามันกำลังมา ตอนนี้เราใกล้ถึงมันบอกว่าออกจากบ้านแล้ว อ้ำหลบเลย ติ๊ก
ทำไมลูกมีหน้าตา
กำลังเดินทาง
อ่ะทักทายเพื่อนหน่อย
อาจากบ้านเลย บ้าน อ๋อแต่ต้องบ้านเลย
เดี๋ยวจะมีคนใหม่มาว่า อ่ะ
เอาคนไหน
อ๋อเอาคนไหน
เยอะเยอะด้วย
ยินโน่
นีโน่เหรอมันมีผู้ชายสามคน
น้องพิมพ์บอกพยายามมากเลย
ไอ้แม่ก็จะแบบว่าเงียบวิ่งงานก็แบบว่า
เขาเหนื่อย
แต่ว่าก็เหนื่อยละว่าไงลูกทำไมอะลูกหนูจะกินมั้งป่ะ
เอาไหม
ก็ให้มันเขียนนะไดอารี่ที่เขียน ที่เขียนทุกวัน
เอาจริงดิ คิดว่าพี่ต้องขีดมาตลอดเลยอะ
ซอฟอ่ะ
โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง น้องพิมเกตน้องเมฆแล้วไม่ร้อง แย่
แล้วน้องเมฆนี่น้องพิมให้เหรอเอาโอเค
แย่เนี่ยตอนแรกเมฆ
น้องพิมวันนี้
มายืนถ่ายเมฆ
โอ้
น้องเมฆร้องไห้ ธรรมดาธรรมดาเขาที่แล้วก็อย่างเงี้ย ทานหนี
เดี๋ยวแกลงกันลงแล้วเขาจะคิดว่าแฟนแกเป็นแบบขาวมากแล้วก็มีแบบขาวคนทำ
พี่ โนไปถ่ายกับน้องดีๆเร็วเดี๋ยว ทำไมอ่ะ
ทุกอย่างแบนรวมกัน ผิดบ้างถูกบ้าง วันนี้ถ้ากินกรอบ
โนกินอะไรคะ
พวกเราได้ดูอร่อยดูน่าอร่อยกว่าผมว่ามันดูแบบไม่น่าอร่อยเลยเห็นว่า
จะกินกัน
หลานเรา
แบบต้องได้ปะ
โน่
ใส่หมวกก็ไม่ค่อยชอบเนี่ย ช่วงนี้มันหนาวไงไม่อยากจะใส่หมวกตอนเช้าใช่ไหมออกนอกบ้านไปขึ้นรถอ่ะ
ไม่ได้เลยนะมันชอบมากเลยมันเคลี้ยงไอ้เอ๋ พี่หู ไอเนี่ยช็อกโกแลตมัน อย่าร้องอย่าร้อง
มันร้องเพราะนี่แหละลูก
วิ่งดี
กลัวไม่หนัก
วิ่งดี
ป้าเห็นใจให้ไปดอกป้าเลี้ยง